โอเคครับ เราก็มาต่อกับเกม Chalot 2 Butterfly Effect นั่นเอง part ที่2นะฮะจาก part แรกมันเป็นบทนำฮะโอ้แล้วก็ได้รู้จักผู้หญิงที่ชื่ออาเลนฮะ โอเคเรามาแล้วฮะ วันนี้เป็นเวลา 7:12 นาทีฮะ ที่สามุอยู่ ตามหาอาเลนในมหาลัยที่ห้องเรียนเคมี โอเคนะฮะ นี่เป็นมหาลัยที่เราเจอเมื่อคืนใช่ไหม ฮัลโหล อ้าวจริงด้วยครับ มหาลัยเมื่อคืนที่เราหนีออกมามันมีคนเว้ยยังไม่หลอนเท่าไหร่ฮะ นี่ใครฮะ เสื้อชมพูซะด้วย สวัสดีค่ะรุ่นพี่โอไฮโยเซนไปนะฮะ โอ้สุดยอดนะ นี่ใครฮะ ใส่ชุดเมด วันนี้ต้องเก็บกวาดทั้งวันสินี่อ่ะโอ้เหรออ๋อโอเคฮะ ทักแล้วแค่เอ๋เนี่ยนะ ฮัลโหล แค่เอ๋ เอ๋โอเคคำว่าเอ๋นั่นเอง อรุณสวัสดิ์ค่ะโอเคนะฮะ ขี้เกียจแล้วไปแล้วบาย แป๊บนึงฮะ ดูแผนที่ก่อน ห้องเคมีมันอยู่ไหน น่าจะอยู่ชั้น2ฮะ ถ้าจำไม่ผิด เอ้า นี่ไง ชั้น2จริงด้วยฮะ อ่ะ ไปฮะ ชั้น2แผนที่มันเป็นอันเก่าฮะ แต่อาจจะเป็น อะไรอะห้องค่ากรรมที่เราไปหามันเปลี่ยนเป็นห้องชีววิทยาฮะ แต่ห้องอื่นไม่น่าจะเปลี่ยนไปด้วยฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องเคมีเหมือนเดิม เอ้ย ใช่ด้วยฮะ อเลนบอก อ่ะ มาแล้วเหรอ สามุบอก อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ อเลนก็ตอบกลับ ทานอะไรมายังซามุ สามุบอก โอ้ย ลงหาคนเยอะเป็นบ้า เช้านี้ขอบายเหอะ ทำอะไรอยู่น่ะ อ๋อ อเลนก็ตอบฮะ หาขวดคอลินน่ะ สามุบอก เอาไปทำอะไรเหรอ อเลนก็บอกว่า อาจารย์ชาลอตวานให้ฉันมาเอาไปให้น่ะ แต่ฉันหาไม่เจอเลยสิ สามุบอก หาดีแล้วเหรอ อเลนบอก โอ้ย ไม่ช่วยก็ไม่ต้องมากวนจ้ะ สามุบอก เอาหน้า ลองไปดูที่ห้องการช่างไหมล่ะ อเลนบอก ก็ดีนะ แล้วเพราะยังไงห้องนี้ก็ไม่มีท่าทีว่าจะหาเจอฮะ โอเค เราต้องไปหาห้องการช่าง ห้องการช่างก็อยู่ตรงกลางนี่เลย นะฮะ โอ้ มาแล้วฮะ นี่ฮะ น่าจะมีนะ เจอแล้ว อาเลนบอก โอ้ย แย่ละสิ สามูถามฮะ มีอะไรเหรอ อาเลนบอกฮะ ฉันเกือบลืมไปว่ามีเรียนคาบเช้าน่ะ นายเอาไปให้อาจารย์ชาลอตก่อนเลยนะ สามูบอก เอ๊ะ เอาไปให้ที่ไหนอะ อาเลนก็ตอบฮะ ห้องเกษตรไง ห้องเกษตร ที่ห้องสมุดใหญ่น่าจะมีทางลัดไปห้องเกษตรอยู่อ๋อนายจะเจอเธอที่ห้องเกษตรฝากด้วยนะจ๊ะ สามุโอ้ ให้มันได้แบบนี้สินะ ได้รับคอลีน โอเค มาถึงก็โดนหญิงใช้เลยฮะ ก็นะ <laughs> นี่ใช่ไหม หา โอ้ นี่น่าจะเป็นห้องสมุดหรือเปล่า จริงด้วยฮะ โอ้ ห้องสมุดแน่นอนฮะ หนังสือเยอะแบบนี้ เราต้องหาทางเชื่อมฮะ อยู่ไหนวะ นี่หรือเปล่าฮะ เอ้ย นี่ทางลง อ้าว นี่ไง โอ้โห คำเจอเลยฮะ เดินไปเดินบอย เดินไปตามทางฮะ น่าจะเจอห้องเกษตรอยู่ โอ้ตรงไปเลยฮะตรงไปเลย ชายแก่ ชายแก่ <laughs> เธอมาทำอะไรแถวนี้สมูบอกโอ้ผมเอาของมาให้อาจารย์ชาลอตครับอย่ามาโกหกที่จะโดดเรียนละสิเธออย่ามาตบตาคนแก่นะโว้ยสมูบอกโอ้ผมเปล่านะผมเอามาให้จริงๆชายแก่บอกไปซะโอ้โดนไล่เลยฮะเอา มาให้ของอาจารย์ก็โดนไล่ฮะ ทำไมทำกับผมแบบนี้เล่า ผมมาให้ของอาจารย์นะ แล้วไปไหนล่ะครับหาทางเชื่อมอื่นหรือว่าอย่างไร ไปหาทางอื่นฮะ ให้มันได้แบบนี้แซ่ นะ เราก็ต้องหาห้องที่มัน อันนี้เข้าได้ด้วยฮะ อ้าวเข้าได้แล้วอยากรู้จริงๆมันเป็นห้องอะไรฮะห้องนี้ อ๋อ โอเคก็ คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็น ห้องขากรรมหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ อันนี้ห้องอะไรฮะ ดูให้ทั่วเลยฮะมันจะมีเหลืองกับห้องอะไรก็ได้ฮะ โอเคนี่ไม่มีทางไปฮะ กลับกลับฮะกลับกลับเป็ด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  เราจะไปยังไงวะ ชายแก่ก็ไล่เนี่ย ไล่แล้วให้เราไปไหนเนี่ย โอ้ยนี่ห้องอะไรครับ นี่ห้องอะไรครับ อุ๊ยมีแมวด้วยแมวน้อยน่ารัก ฮัลโหลโอ้ยอย่าวิ่งหนีสิแมวแมวอย่าเพิ่งขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับหน่อยแมว อ้าวเหมียว เย่ได้เล่นกับแมวแล้วครับ สามูบอกว่าไงเจ้าเหมียว เหมือนแกจะหิวนะ ปอคอมีเจ้าของสินะมานี่มา อ้าวได้รับแมวเฉยอ้าวไปหยิบแมวเขาเฉยเลย อ้าว ทำอย่างนี้ได้ยังไงซาโม หรืออาจจะเป็นไอเทมอะไรก็ได้ฮะที่ เฮ้ยหรือว่ามันกลัวแมววะ <laughs> ไอชายแก่น่าจะกลัวแมวหรือเปล่าฮะ แบบเอาแมวไปขู่อะไรเงี้ยแล้วมันวิ่งหนีไป อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้ฮะแพ้ขนแมวอะไรเงี้ย เราก็ต้องลองดูฮะเราได้แมวมาอาจจะมีประโยชน์อะไรบ้างก็ได้ ครับผม ไปฮะ รีบไปห้องอาจารย์ชาลอตกันห้องเกษตร เดินมาแล้วฮะกับพร้อมกับแมวน้อยน่ารักมาดูกันนี่ไงแมว อ้าวเฮ้ยแนนซี่ เฮ้ยชายแก่มันอุทานเลยฮะแนนซี่ เอ๊ะรู้สึกว่ามันจะรู้จักแมวตัวนี้ฮะ ชายแก่ถามฮะ เธอเจอมันที่ไหนเนี่ย สมูบอกที่โรงอาหารครับ ใช่แกงั้นเหรอ เมื่อคืนฉันไม่ได้ให้อาหารมันเลย เพราะต้องลงโทษที่มันมาฆ่าหนูเมื่อวานนะสมูโอ้หนูงั้นเหรอครับชายแก่ก็บอกฮะหนูแฮมสเตอร์ด้วยนะอาจจะเป็นความผิดฉันเองอะที่เลี้ยงหนูและแมวไว้ด้วยกันถ้าสัตว์โลกทุกตัวอยู่ร่วมกันโดยที่ไม่ต้องเข็นฆ่ากันก็คงจะดีโอเค ขอขอบใจเธอมากเลยนะผัวนม <laughs> จะเข้าไปหาอาจารย์ใช่ไหม เข้าไปสิอ้าวได้เฉยเลยฮะโอ้สมุคุณเลยฮะบอกขอบคุณเลยได้ให้แมวกับชายแก่โอเครู้สึกว่าโอ้ยเสียงเพี้ยนแล้วฮะ โอ้ ใช้แมวเป็นเส้นฮะอ้าว <laughs> อุ้ยอาจารย์ชาลอตหรือเปล่าฮะสมุถามฮะอาจารย์ชาลอตอาจารย์ชาลอตฮัลโหลอยู่ใช่ไหมฮัลโหลอาจารย์ชาลอตใช่ไหมสมุก็บอกว่าคือว่าผมเอาของ นี่ครับอาจารย์ชาลอตก็ตอบว่า อ๋อขวดคอลีนขอบใจนะจ๊ะได้ให้ขวดคอลีนกับอาจารย์ชาลอตนะสมุก็ เงียบนะชาลอตก็ มีอะไรเหรอจ๊ะสมุก็บอกฮะ เปล่าครับ ยังไงก็ผมก็ขอตัวก่อนนะครับอาจารย์ชาลอตเดี๋ยวก่อนจ้ะเธอใช่นักศึกษาของสาขากฎหมายใช่ไหมจ๊ะสมุก็ตอบฮะครับคุณรู้ได้ยังไงเหรอครับเนี่ยอาจารย์ชาลอตก็บอกฮะฉันก็สอนสาขานั้นเหมือนกันนั่นแหละจ้ะเธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะสมุก็ตอบฮะผมซามุรุ ซามุครับเรียกง่ายกว่าอาจารย์ชาลอตก็ถามฮะเธอมาจากโอซาก้าสินะสมุก็บอกโอ้รู้ได้ไงเนี่ยโอ้อาจารย์ชาลอตก็ทายถูกฮะบิงโก้สินะฉันเดาเก่งใช่ไหมล่ะโอเคสมุก็บอกโอ้สุดๆนะครับแล้วคุณมาจากที่ไหนเหรอครับดูไม่เหมือนคนเอเชียเลยอาจารย์ชาลอตก็บอกโอ้ฉันมาจากนิวยอร์กนะจ๊ะศึกษาเรื่องของภาษาญี่ปุ่นแล้วก็มาเป็นอาจารย์ที่นี่โอ้เหรออาจารย์อินเตอร์โอ้สุดยอดน่ารักสมุก็บอกโอ้ ลำบากแย่เลยนะครับนี่อาจารย์ชาลอตว่าจริงสิเธอมีคาบเรียนช่วงบ่ายใช่ไหมจ๊ะสมุก็ตอบครับครับนะอาจารย์ชาลอตก็บอกว่าช่วยเอาเอกสารนี้ไปให้อาจารย์ที่อยู่ห้องดาราศาสตร์ได้ไหมจ๊ะห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องนี้นะจ๊ะสมุก็ตอบรับเลยครับได้ครับอาจารย์ชาลอตก็บอกขอบใจมากจ้ะสมุ นะฮะได้รับเอกสาร1 EA ฮะเอ้ย EA มาจากไหนฮะ1ก็พอโอเคตรงข้ามกับห้องนี้ก็อ้าว หรือมีทางออกอีกฝั่งฮะ นี่หรือเปล่าอ๋อนี่ฮะ อ๋อนี่ไงตรงข้ามเลยฮะเหมือนเราเคยผ่านมา part แรกเลยฮะห้องแบบนี้ ที่วิ่งหาทางออก โอเค สมุบอกฮะอาจารย์ครับผมเอาเอกสารมาให้ก็เป็นอาจารย์ที่ไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาไม่รู้จักชื่อฮะบอกว่าเอาวางไว้แถวๆนั่นแหละเดี๋ยวฉันจัดการเองนะสมุก็บอกว่า งั้นผมขอตัวนะครับอาจารย์ก็ตอบฮะขอบใจมากหนู แล้วอาจารย์เขาเป็นใครฮะผู้ชายผู้หญิงผมว่าน่าจะเป็นผู้หญิงฮะผมน่าจะเป็นผู้หญิงนะผมว่านะนี่ทางออกฮะ รีบไปเรียนดีกว่าแฮะเลิกเรียนจะได้ไปที่ด่านฟ้าซะเลยอ้าวเรียนเสร็จแล้วฮะอเลนก็ทักครับซามุซามุก็บอกโอ้มีหญิงทักฮะโอ้สุดยอดเลยกู นะเอาซามุก็ตอบครับอเลนอเลนเลยเหรออเลนก็บอกว่าแล้วว่าต้องอยู่ที่นี่ซามุก็บอกอ่ะก็นะมองวิวบนนี้มันทำให้ใจสงบนะอเลนก็อื้ออื้อนะอื้ออื้อซามุพรุ่งนี้เป็นวันหยุด นาย นายจะอยากไปไหนไหม โดนหญิงถามฮะซามุก็บอกโอ้พรุ่งนี้งั้นเหรอก็ยังไม่มีธุระอะไรอ่ะ ไปปีนเขากันไหมเดินเที่ยวไปด้วยในตัวด้วยอเลนก็บอกฮะโหนายจะไหวเหรออุตส่าห์ให้เลือกเลยนะซามูก็บอกฮะผมก็ไม่อยากเห็นเธอบ่นเหนื่อยเหมือนกันละนะ <laughs> อเลนก็ตกลงพรุ่งนี้เที่ยงนะเจอกันนะโอเคเที่ยง แล้วนี่เรามาเกิดที่ไหนเนี่ยก็ติดตามชมกันต่อไปนั่นเองฮะว่าเราจะเผชิญโชคอะไรกัน